Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน เซลล์แมวเหมียวโตโยต้าโคราช1988 สาขาด่านขุนทดนะคะ ค่ะ วันนี้เซลล์จะพาไปรู้จักกับเจ้า ชาดา โตโยต้ายาริสครอสนะคะ ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ราคาอยู่ที่ 849,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ มาพร้อมระบบไฟหน้านะคะ LED นะคะ แล้วก็ระบบไฟหลังแบบ LED DRL ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วมาพบกับภายในนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์ออโตเมติกนะคะ พร้อมปุ่ม Push Start นะคะ Smart Entry นะคะ มาพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ หน้าจอ 10.1 นิ้วนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะ ค่ะ โอเค ส่วนตัวดิฉันชอบตรงที่วางแก้วน้ำอะค่ะ มันมีให้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ตรงนี้จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะคะ โอเคค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ น้องเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ 91 แรงม้านะคะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ ตรงนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุด 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ โอเคค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนนะคะ หากสนใจรถยนต์รุ่นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ หรือว่าจะทัก inbox มาก่อนก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0924641068 นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ Toyota โคราช by เซลแมวเหมียวนะคะ ค่ะ ทักเข้ามาสอบถามได้หมดเลยนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอข้อมูลไว้ก่อนได้นะคะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ